เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop เอออสตีเพื่อนๆชาวกีฬาเมททุกคนวันนี้นะก็พบกับ Easy Build Breakout Sugar Tear กันนะผมซึ่งโอ้หายไปนานมากนะ Sugar Tear ก็ Sugar Tear เนี่ยเป็นหนึ่งในเบรกที่น่าจะหายไปประมาณปีกว่าๆได้นะฮะ <laughs> คือผมจำได้ล่าสุดอ่ะมันใช้กติกาสายไหมมั้งซึ่งนานมากแล้วนะผมก็ตอนนั้นจำได้ว่าทำ Easy Build ไว้อยู่นะเออก็รอบนี้เนี่ยกลับมาในกติกาของด่านที่มีการปรับปรุงเป็นที่เรียบร้อยก็คือมีการลดจำนวนผลัดลงเนาะเบรกของ Sugar Tear เนี่ยจากสิบผลัดก็จะลดเหลือแปดผลัดนั่นเองนะแล้วก็กติกาในรอบนี้เนี่ยซีซั่นนี้กติกาตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะถูกล็อกเป็นตัวของน้องหลามเชอร์เบตนั่นเองเนาะโอเคก็เข้ากับ Sugar Tear ดีนะเพราะว่า patch นี้ก็เป็น patch ที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวข้องกับ Sugar Tear โดยตรงเนาะจะไม่เอา Sugar Tear เข้ามาเป็นเบรกประจำ patch ก็กระไดกระไดอยู่นะเออก็รอบนี้ก็กลับมาแล้วเนาะเอาจริงๆที่แอบตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าอ่าพวกน้องๆเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามผมหลายคนเขาก็แบบหืออือกับเบรกนี้กันพอสมควร <laughs> เพราะว่าเบรกนี้อย่างบอกอย่างที่ว่ามันหายไปค่อนข้างนานแล้วก็เป็นเบรกที่หลายคนก็ชอบกันเนาะก็เลยไม่แปลกใจที่เออบางคนเขาก็แบบเรียกร้องกันว่าเมื่อไหร่จะมาสักทีเพราะว่าที่ผ่านมาคือมันมาแต่มันมาเป็น Wonder Crab ไงซึ่ง Wonder Crab โครงสร้างด่านมันก็ไม่ได้เหมือนกับ Sugar Tear ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมล่ะดังนั้นนั่นแหละก็ถือว่าเป็นการกลับมาในรอบปีเนาะปีกว่าด้วยเนาะโอเคก็ผลัดแรกเนี่ยเปิดประเดิมด้วยตัวของน้องเฟอร์เรสเนาะสำหรับน้องเฟอร์เรสเนี่ยผมก็จะเล่นแบบอ่าเอาระยะปกติละกันไม่ได้ยงไม่ได้เยอะอะไรเนาะตามสไตล์ Easy Build เนาะซึ่งไอจังหวะแท่นน้ำแข็งเนี่ยผมก็จะพยายามแบบเหยียบให้ได้มากที่สุดละกันเอาระยะเพิ่มเติมนิดหน่อยเนาะโอเคก็สำหรับเบรกนี้เนี่ยถือว่าเป็นเบรกที่เอาจริงๆมันมีเซตให้เล่นหลักๆสองแบบเนาะก็คือจะเป็นแบบเซตวิ่งสั้นกับเซตวิ่งยาวแน่นอนเซตวิ่งสั้นเนี่ยแต้มจะน้อยกว่าเพราะว่าจังหวะ skill อะไรต่างๆมันจะค่อนข้างที่จะแบบทำได้น้อยกว่าเนาะแล้วก็มันจะกินระยะได้เยอะกว่านะแต่พวกเซตวิ่งยาวเนี่ยมันต้องใช้ legend เนาะมันก็เลยทำให้ในรอบนี้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นแบบเซตวิ่งสั้นแทนนะเพื่อที่จะให้มันเล่นได้ง่ายมากกว่าเนาะนั่นเองเนาะอ่ะโอเคแล้วสำหรับเฟอร์เรสเนี่ยเดี๋ยวมันจะใช้ skill ได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งเลือดมันก็จะเหลือๆนะไม่ต้องห่วงเนาะจริงๆมันมีตัวที่แบบสามารถใช้ได้เหมือนกันก็จะเป็นพวกครีมโซดาไหมก็ลุงหมึกเนาะแต่ว่าตัวพวกนั้นก็จะมีความเล่นยากกว่าถ้าครีมโซดาก็ถ้าเล่นแบบปกติก็ไม่ยากมากหรอกเออแต่ถ้าเป็นลุงหมึกก็อาจจะต้องแบบมีเทคนิคพอตัวเนาะก็เลยไม่ได้ใช้นั่นเองนะอ่ะโอเคก็ปิดท้ายไปเนาะก็จบที่หกร้อยสี่สิบเก้าล้านเนาะสำหรับผลัดแรกเฟอร์เรสเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันดีกว่านะครับโอเคมาสู่ผลัดที่สองกันต่อเนาะผมก็จะเล่นเป็นตัวของครีมยูนิคอร์นนั่นเองก็เซตนี้เนี่ยผมพูดตามตรงว่าคือผมก็ไม่ได้คิดเองหรอกนะฮะแต่ว่าคือ ไปเห็นเซตนี้เนี่ยในช่วงแรกๆของวันที่มันอัปเดตเบรกนี้มาพอดีแล้วเออเห็นว่าเออมันเป็นเซตที่แบบเล่นง่ายดีนะผมก็เลยเอามาดัดแปลงเพิ่มเติมเนาะก็มันเป็นเซตที่เป็นวิ่งสั้นเนาะอย่างที่บอกคือเบรกนี้เนี่ยถ้าเป็นปัจจุบันตอนนี้ใน top อ่ะเขาจะใช้เป็นเซตวิ่งยาวกันแต้มจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย มั้งอ่า ห้าพันแปดร้อย เกือบ ห้าพันเก้าร้อย เนาะแต่ถ้าเป็นเซตที่ผมเล่นเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย เนาะ ห้าพันสามร้อย ห้าพันสี่ร้อย นะก็ถ้าเกิดปรับสมบัติหรือปรับผัดบางผัดอะไรเงี้ยให้ perfect ขึ้นก็อาจจะจบที่ประมาณสัก ห้าพันห้าร้อย ถึงไหวอยู่เนาะก็ถือว่าเป็นเซตทางเลือกละกันเนาะเหมือนเดิมก็หลักๆเราเล่น easy ก็ถือว่าเป็นเซตทางเลือกเนาะเบรกนี้เนี่ยเอาจริงๆสำหรับผมจุดเด่นหลักก็น่าจะเป็นเรื่องของหนึ่งเลยไม่มี bonus time แต่ว่าจะมีขี่เรือดำน้ำแบบนี้เนาะซึ่งก็จะมีในช่วงการออก stage เนาะก็ไปอารมณ์คล้ายๆกับ Wonder Crab เนาะต้องพูดว่า Wonder Crab มันได้ inspire มาจากเบรกนี้มากกว่าเพราะว่าเบรกนี้มันมาก่อนไงแล้วก็บาง stage บางจุดเนี่ยมันจะมีจุดเด่นในเรื่องของเยลลี่แล้วก็ความโดดเด่นในด่านที่จะค่อนข้างโดดเด่นเนาะอย่างด่าน stage ที่สองก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบกองเยลลี่ที่แบบโอ้วางไว้มหาศาลมากที่เป็นเยลลี่หมีเนาะอย่าง stage นี้ stage สามเนี่ยก็จะเป็น stage ที่มีเยลลี่หมีสายรุ้งที่ค่อนข้างเยอะเนาะ รวมถึงใน stage ต่อๆไปก็จะมีจุดเด่นของมันไปเรื่อยๆนะแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างก็จะเป็นเรื่องของ stage ท้ายที่จะมีเรื่องของการสู้กับบอสก็ไม่เชิงสู้หรอกก็คือเราต้องคอยเก็บเยลลี่พลังงานเพื่อลดพลังงานบอสเรื่อยๆไม่ให้บอสยิงเลเซอร์ใส่เราได้อ่ะก็จะเป็นจุดเด่นหลักของเบรกนี้เนาะนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของธีมของ Sugartear นะฮะซึ่ง Sugartear เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันก็ถูกเอาไปเหมือนกึ่งๆดัดแปลงเป็นตัวของ Wonder Crab ด้วยเนาะก็เลยทำให้บางด่านเนี่ยมันอาจจะมีโครงสร้างบางจุดที่อาจจะมีความคล้ายแต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะอย่างด่านนี้ถ้าเป็นใน Wonder Crab มันจะมีแบบไหโหลใต้พื้นให้เก็บเป็นเยลลี่พลังงานให้เก็บถูกไหมแต่ถ้าเป็นด่านนี้ก็ไม่มีโนก็เก็บไอปัวหมีลุงได้ตามปกตินะก็สบายๆโนสำหรับผลัดนี้เนี่ยถ้าใครที่ไม่ได้เล่นตัวที่เป็นแบบยูนิคอร์นที่มีซูเปอร์แม่เหล็กในตัวเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่เข็มทิศมาด้วยโนจะช่วยในการเก็บหมีรุ้งเนาะเพราะว่าหมีรุ้งเนี่ยปริมาณค่อนข้างมหาศาลโนอย่างที่เห็นว่าโอ้หมีรุ้งเยอะแล้วที่เอายูนิคอร์นมาใช้ผลัดนี้เนี่ยเพราะว่าผมเห็นว่ามันมี combo นะมันมี combo กับหมีรุ้งโนคือหมีรุ้งเนี่ยมันได้คะแนนเพิ่มเติมไปอีกจาก combo โบนัสของสมบัติหมีรุ้งเวลาเล่นกับยูนิคอร์นไงก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงเอายูนิคอร์นมาใช้ตรงจุดนี้เนาะจังหวะ skill มันเป๊ะด้วยอ่ะก็เลยเป็นตัวของยูนิคอร์นไปนะก็ยูนิคอร์นเนี่ยเดี๋ยวตรงจังหวะท้ายผมก็จะปล่อยตุยโนผมจะไม่ให้น้องยื้อเยอะจนเกินไปนะก็จะให้น้องอ่ะตุยตรงช่วงก่อนออกที่มันเป็นถ้ำโนก็ถ้าเกิดผมตุยเลยถ้ำไปเนี่ยเดี๋ยวระยะมันจะไกลเกินไปผมก็เลยจะให้น้องอ่ะปล่อยตุยประมาณตรงนี้โนน้องจะตุยตรงหน้า potion พอดีนะแต่ไม่ต้องเก็บโนหรือจะเก็บก็ได้แต่ว่าอาจจะต้องไปปรับเรื่องระยะอีกทีหนึ่งนะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงไม่เก็บนั่นเองอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันดีกว่านะครับมาสู่ผลัดที่สามกันโนก็จะเป็นตัวของน้องเครปสตรอเบอรี่น้องใหม่ไฟแรงของเรานั่นเองโนก็น้องเครปก็มันจะเกิดตรงช่วงทางเข้าหน้าถ้ำตรงนี้นะที่เป็นทางยาวตรงนี้โนที่เป็นอุโมงค์เนาะก็ถ้าเกิดเป็นตัวของน้องยูนิคอร์นเนี่ยเก็บ potion แล้วออกอุโมงค์มาเนี่ยแน่นอนตัวของเครปก็จะมาเกิดไกลกว่าเดิมโนที่ผมให้น้องเครปเกิดประมาณตรงนี้เพราะว่าผมไม่อยากให้มันวิ่งไปไกลเกินไปนะก็ อ่าเบรกนี้เนี่ยถ้าใครจะยื้อเนี่ยแน่นอนมันจะทำให้จุดเกิดค่อนข้างที่จะต่างจากที่ผมเล่นนะผมเพราะว่าจุด checkpoint มันค่อนข้างขยับง่ายนะสำหรับเบรกนี้นะผมจุดตายแบบห่างกันนิดเดียวกองเยลลี่ห่างกันนิดเดียวมันก็เกิดห่างเหลื่อมๆกันละดังนั้นอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะผมถ้าใครจะเกิดก่อนเกิดหลังอะไรเงี้ยก็ต้องดูจุดนิดนึงถ้าเกิดไกลไปหรือใกล้ไปมันก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่เนาะแต่ถามว่าเหลื่อมนิดหน่อยได้ไหมก็เหลื่อมได้นะหลักๆก็คือเบรกนี้เนี่ย key หลักมันจะอยู่ที่ผลัดน้องอ่าอมยิ้มนะผมซึ่งอมยิ้มเนี่ยถ้าเกิดเป็นเซตวิ่งไกลน้องจะอยู่ผลัดที่สี่นะแต่ถ้าเป็นเซตวิ่งสั้นที่ผมเล่นเนี่ยน้องจะไปอยู่ผลัดที่ห้านะก็คือผมจะใช้ตัวต่อระยะทั้งหมดสี่ผลัดนั่นเองนะก็ถ้าเกิดเป็นเซตวิ่งไกลเนี่ยเขาจะใช้แบบตัววิ่งไกลๆกันแล้วก็ต่อระยะเพื่อให้ตัวของอมยิ้มเนี่ยเกิดผลัดที่สี่นะมันจะดึงแต้มได้ดีกว่าเพราะว่าผลัดหลังอ่ะมันจะได้มีผลัดต่อระยะเพิ่มหนึ่งผลัดไงแล้วมันจะทำให้ระยะการเก็บขวดเลือดเก็บ skill อะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างดีกว่าเพราะว่าฉลามผลัดท้ายอ่ะมันจะได้ขวดเลือดใหญ่อีกขวดหนึ่งด้วยจากการที่มันไปเก็บถึงด้วยความที่มีตัวต่อระยะเพิ่มนะแต่เซตวิ่งสั้นของเราเนี่ยด้วยความที่ผลัดต่อก่อนถึงอมยิ้มเนี่ยเราใช้สี่ผลัดถูกไหมดังนั้นผลัดท้ายเนี่ยมันจะเหลือแค่สามผลัดนะหลังอมยิ้มอ่ะมันก็เลยทำให้ฉลามแน่นอนก็จะไปต่อระยะไปเก็บตัวของขวดเลือดไม่ถึงนะดังนั้นเราก็จะทำให้แต้มอ่ะมันก็จะจบน้อยกว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยแน่นอนเราเน้นเรื่องเล่นง่ายเข้าไว้ก่อนนะก็เลยเป็นเหตุผลทำไมผมใช้เซตนี้นะแล้วบวกกับเซตวิ่งไกลอย่างที่บอกคือมันบางผลัดมันจำเป็นต้องใช้ legend จริงๆเนาะ แล้วคือเราลักไก่แบบเอาฉลามไปแทนบางผลัดไม่ได้ไงเพราะว่ารอบนี้ฉลามเป็นตัวล็อกไงคือฉลามด้วยความที่เป็นตัวล็อกอะแน่นอนเราก็เอาไปใช้แทนพวกตัว legend บางผลัดไม่ได้ก็เลยเป็นผลที่ทำให้ผมถึงเล่นเป็นเซตอีกแบบหนึ่งไปเลยเนาะดังนั้นในเรื่องของจังหวะอะไรเงี้ยเราไม่สามารถเอาเซตนี้ไปอ้างอิงกับเซต top ได้นะเพราะว่าอารมณ์การเล่นมันคนละโยชน์กันเลยเนาะอ่ะโอเคอันนี้ย้ำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งเนาะโอเคก็เดี๋ยวน้องเครปเตรียมใช้ skill ปิดท้ายเนาะซึ่งเครปเนี่ยจะยื้อหรือไม่ยื้อก็ได้นะถ้ายื้อเนี่ยก็จะเก็บกองเยลลี่ได้เยอะขึ้นเนาะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ยื้อเนี่ยจุดเกิดก็จะอ่าไอ้นี่สั้นกว่าเดิมนิดนึงแต่ว่านั่นแหละผมก็จะไม่ยื้อเนาะก็ให้จบประมาณตรงนี้เนาะจบที่หกร้อยสิบสองล้านเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดที่สี่กันดีกว่านะครับโอเคมาสู่ผลัดที่สี่กันเนาะก็จะเป็นตัวของน้องพังอุนหรือน้องตังเมนั่นเองก็อย่างที่เห็นว่าน้องตังเมก็จะมาเกิดตรงช่วงกองเยลลี่ที่น้องเครปต่อยทิ้งไว้นะถ้าเกิดน้องเครปโดดยื้อตรงผลัดก่อนหน้านี้เนี่ยอ่าน้องพังอุนก็จะเกิดไกลกว่าเดิมนิดนึงเนาะแต่ถามว่าเป็นอะไรไหมผมมองว่าไม่มีปัญหามากอ่ะไม่มีปัญหามากเพราะว่าพังอุนก็จะตายใกล้ๆกับจุดเดิมอยู่ดี checkpoint จะคล้ายๆเดิมเนาะก็ดังนั้นใครอยากให้ผลัดเมื่อกี้ทำแต้มได้เยอะขึ้นก็โดดยื้อๆเพิ่มเติมหน่อยก็ได้เนาะโอเคก็พังอุนเนี่ยน้องจะเป็นตัวต่อระยะตัวสุดท้ายก่อนผลัดอมยิ้มเนาะก็อย่างที่บอก key หลักของเบรกนี้คือผลัดอมยิ้มนะผลัดอมยิ้มต้องไปเกิดตรงช่วงไอช่วงปลายด่านก่อนเข้า stage วานอะที่มันจะเป็น มีน้ำแข็งหล่นลงมาเยอะๆอันนั้นแหละคือ key หลักที่เราจะให้อมยิ้มไปเกิดตรงนั้นเนาะเพราะหนึ่งเลยอมยิ้มเนี่ยจะได้ขวดเลือดใหญ่ถึงสองขวดมันจะมีขวดตรงช่วงปลายด่านตรงที่อมยิ้มเกิดพอดีอะหนึ่งขวดแล้วก็ช่วงก่อนออกด่านอีกหนึ่งขวดมันเลยทำให้อมยิ้มอะต่อระยะไปได้เยอะต่อแต้มไปได้เยอะมากแล้วแต้มมันจะจบค่อนข้างเยอะเนาะเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงอมยิ้มอะต้องมาเกิดประมาณตรงนี้เนาะอันนี้เป็นข้อบังคับเลยเนาะเบรกนี้ใครอยากทำแต้มได้เยอะต้องมีอมยิ้มนะไม่งั้นเนี่ยแต้มจะน้อยเนาะอารมณ์มันก็จะคล้ายๆกับตอนเบรก Wonder Crab เลยที่ Wonder Crab ก็จะเป็นตัวอะไรก็ได้ขอแค่ดึงระยะไปให้มันถึงอมยิ้มผลัดนั้นอะแล้วอมยิ้มก็เก็บแต้มในด่านนั้นไปด่านของตัวของ Sugartear ก็อารมณ์ใกล้กันเนาะคือ step การเล่นของสองเบรกนี้เนี่ยมันจะมีผลัด key หลักเป็นอมยิ้มเหมือนกันเลยนะเออก็อารมณ์คล้ายๆกันเนาะดังนั้นใครที่จะเล่นเบรกนี้ก็อย่างที่บอกว่าอมยิ้มเป็นตัวสำคัญนะก็แนะนำให้ทำอมยิ้มเนาะแต่ถ้าไม่มีอมยิ้มจริงๆก็อาจจะต้องแบบใช้สมุนไพรไม่ก็น้องจิ้งจอกเก้าหางแทนอะไรเงี้ยอาจจะพอได้เนาะหรือ candy cone candy cone ก็อาจจะพอได้แต่ว่า candy cone ก็อาจจะต้องใส่ไอตัวไอลูกบาศก์มาเสริมอะไรเงี้ยเออหรืออาจจะต้องใส่แบบพวกพรมวงเวทมาเสริมอะไรอย่างงี้เนาะไม่งั้นก็อาจจะเก็บเยลลี่ได้ไม่เท่าตัวของน้องอมยิ้มนั่นเองนะเพราะว่า candy cone มันไม่มีความสามารถในการดูดเยลลี่ในตัวไงคือถ้าเป็นอมยิ้มมันดูดเยลลี่หมีได้เนาะอ่ะโอเคเราไม่ได้พูดถึงพังอุ่นเลยเนาะก็อย่างที่บอกผลัด หนึ่งถึงสี่เนี่ย key หลักของมันคือเป็นตัวมาต่อระยะให้กับผลัดห้าเนาะดังนั้นน้องพังอุ่นก็เลยเอามาทำหน้าที่ในการต่อระยะเพิ่มเติมนั่นเองนะถามว่าใช้ตัวอื่นได้ไหมก็ใช้ได้แต่ว่าอันนี้ต้องดูระยะนิดหนึ่งเนาะถ้าไกลเกินไปก็จะไม่ดีนะมันจะทำให้อมยิ้มอ่ะถ้าเกิดเราเกิดไกลไปเงี้ยมันจะทำให้อมยิ้มก็คือเก็บขวดเลือดแล้วมันไม่คุ้มโควต้าเนาะเพราะว่ามันจะเกิดใกล้ขวดเลือดเกินไปนะก็จะพยายามให้ตัวของผลัดที่สี่หรือก็คือผลัดต่อระยะสุดท้ายเนี่ยเราทำหน้าที่ให้ต่อระยะให้ไม่ยาวเกินไปเนาะผมก็เลยใช้เป็นพังอุ่นนะเพราะว่าระยะมันค่อนข้างสั้นเนาะก็เลยใช้เป็นน้องนั่นเองอ่ะโอเคเชสคิวปิดท้ายไปสำหรับผลัดนี้เนาะมาดูกันว่าจะจบเท่าไหร่นะก็จบหกร้อยได้เนาะถ้าเล่นแบบ perfect เนาะโอเคมาดูกันว่าจะจบหกร้อยเท่าไหร่เนาะก็จบที่หกร้อยสิบสองล้านเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดที่ห้าผลัดอมยิ้มกันดีกว่านะครับโอเคมาสู่ผลัดที่ห้ากันก็เป็นผลัด core ประจำเบรกเอานี้อย่างน้องอมยิ้มนั่นเองเนาะอมยิ้มผมก็จะมาเกิดตรงช่วงประมาณตรงนี้เนาะก็จริงๆมันจะเหลื่อมไปหน่อยหรือมันจะอะไรยังไงก็ได้เนาะขอแค่ประมาณตรงเนี้ยช่วงประมาณตรงประมาณเนี้ยก็คือน้องจะมาเกิดตรงช่วงกลางกลาง stage นี้พอดีเนาะปลายปลายช่วงครึ่งหลังเนาะซึ่ง key หลักที่ให้มาเกิดตรงช่วงครึ่งหลังเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกหนึ่งเลยมันจะมี potion ใหญ่อยู่หนึ่งขวดถ้าเกิดผมตายเหลื่อมมาไกลเกินไปเนี่ยน้องอมยิ้มจะเก็บ potion ไอ้ขวดที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเพราะว่าถ้าเกิดไกลไปปุ๊บมันจะเก็บไอ้เนี่ยไอ้ขวดเนี้ยได้ไม่ดีเนาะเพราะว่าเลือดมันจะตันไงเออมันก็จะเก็บแล้วไม่คุ้มดังนั้นก็เลยเป็นผลที่ทำไมผลัดไอ้ต่อระยะก่อนหน้าเนี้ยผมถึงให้มันไม่ยาวจนเกินไปเนาะอมยิ้มจะได้เก็บขวดเลือดขวดนี้ได้แบบครบโควต้านั่นเองนะแล้วก็ตัวของอมยิ้มเนี่ย key หลักก็คือเก็บไอหมีน้ำแข็งที่หล่นลงมาไอตรงที่มันเป็นน้ำตกหมีแข็งเนี่ยเก็บให้ได้เยอะที่สุดเนาะอันนี้คือ key หลักในการทำแต้มของผลัดนี้เลยซึ่งสมบัติมันก็ค่อนข้างช่วยอยู่แล้วนะเพราะว่าตัวความสามารถน้องก็อุดหลุมแล้วก็ตัวสมบัติ snowball เนี่ยมันก็ช่วยเก็บเยลลี่ด้วยเนาะดังนั้น เอ่อไม่ต้องห่วงว่าจะพลาดนะ พลาดค่อนข้างน้อยเนาะถ้าเกิดในจังหวะเดียวกับผมเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะเออจังหวะมันค่อนข้างดีเนาะอ่ะโอเคเนี่ยน้องก็จะได้ potion มาอีกหนึ่งขวดนะ ซึ่งพอมันได้ potion สองขวดใหญ่ปุ๊บเนี่ยต่อระยะไปได้เยอะมากเนาะต่อแต้มไปได้ค่อนข้างเยอะนะแค่เนี้ยห้าร้อยกว่าล้านละวิ่งแป๊บเดียวเองนะเออห้าร้อยล้านแล้วเนาะแล้วอย่างที่บอกว่าอมยิ้มถือเป็นผลัดสำคัญนะของเบรกนี้ ถ้าไม่มีน้องเนี่ยต้องไปพึ่งแบบพวก candy cone ไปพึ่งพวกตัวแบบสมุนไพรหรือจิ้งจอกเก้าหางซึ่งตัวพวกนั้นก็ต้องไปดูจังหวะอีกทีนึงอีก ถ้าเป็น candy cone ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเก็บเยลลี่หมีเนาะดังนั้นเลยเป็นเหตุผลที่อมยิ้มดีสุดนะเออถ้าใครจะเล่นตรงนี้ก็แนะนำทำอมยิ้มเนาะเป็นตัวล็อกเนาะกึ่งๆล็อกเลยแหละเออถ้าจะใช้ตัวอื่นมันอาจจะจังหวะไม่ดีไงหรืออาจจะแบบแต้มก็อาจจะน้อยกว่าพอตัวเนาะ จะถามว่าจะไปใช้ตัวอื่นได้ไหมก็ใช้พวกแบบพายอะไรเงี้ยเออมันก็พอน่าจังหวะน่าจะพอได้เนาะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่านั่นแหละแต้มมันสู้ไม่ได้จริงๆเนาะอมยิ้มคือมันเป็น Queen of Break ตรงจังหวะนี้เลยอะเออยังไงมันก็ต้องเป็นน้องอะ <laughs> คือถ้าใช้ตัวอื่นแต้มมันหายเยอะจริงๆเนาะอันนี้ต้องทำใจนะ ดังนั้นถ้าจะปั้นมาเล่นเบรกนี้เนี่ยอมยิ้มถือเป็นข้อสำคัญเนาะแล้วก็อมยิ้มผมว่ามันก็ยังใช้ได้อีกหลายเบรกในอนาคตอะดังนั้นทำมาเหอะเนาะน้องเป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งในการเล่นเบรกนะอ่ะโอเคก็หลังจากนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีหมีแข็งให้เราเก็บเยอะแล้วแต่ว่าหมีน้ำแข็งที่เราได้เนี่ยมันจะมาจากความสามารถสร้อยหมีเป็นหลักเนาะก็ดังนั้น stack เยลลี่หมีน้ำแข็งเราก็อาจจะไม่ได้ขึ้นรัวเหมือนตอนจังหวะแรกนะแต่ว่าเราค่อนข้างใช้คุ้มแล้วแหละจากจังหวะแรกเนาะเพราะว่าไอ้ตรงกองหมีน้ำตกตรงนั้นนี่ก็คือแบบคุ้มแล้วอะเอออ่ะโอเคก็จบที่แปดร้อยเก้าสิบหกล้านเนาะเห็นไหมว่าแต้มจบมันเยอะมากจริงๆนะผลัดนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นผลัดที่แต้มจบเยอะที่สุดแล้วเนาะโอเคมาสู่ผลัดที่ห้ากันเนาะก็จะเป็นตัวของผลัดน้องมะม่วงเองก็เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังกันแล้วเนาะอย่างที่บอกเบรกนี้มันถูกตัดผลัดนะมันก็จะเหลือแปดผลัดเนาะจริงๆก็เข้าช่วงครึ่งหลังตั้งแต่น้องอมยิ้มแล้วแหละเออแต่ว่าอ่ะเราก็มาต่อกันที่น้องมะม่วงกันต่อเนาะซึ่งผลัดนี้เนี่ยจริงๆจะใช้ตัวอะไรก็ได้นะจะใช้เอลเดอร์จะใช้น้องเงาะจะใช้อะโลเวล่าอะไรเงี้ยหรือยูนิคอร์นที่ใครยังไม่ได้ใช้ยูนิคอร์นอะไรเงี้ยหรือน้อง เครปน้องเฟอร์เลสอะไรเงี้ยก็หยิบมาใช้ตรงผลัดนี้ได้กันหมดเลยเนาะแต่ถ้าเกิดจะใช้ตัวที่วิ่งสั้นกว่ามะม่วงหน่อยเช่นน้องกล้วยหรือน้องเครปอะไรเงี้ยอาจจะต้องใช้สมบัติเพิ่มระยะนิดนึงนะเช่นขวดพุ่งอะไรงี้เนาะต่อระยะเพิ่มเนาะเพราะว่าระยะอาจจะสั้นไปนิดนึงเนาะก็ถ้าเกิดจะใช้ตัวพวกนั้นก็ต้องดูจังหวะนิดนึงนะหรือถ้าเกิดใครที่วิ่งมาไกลกว่าอะไรเงี้ยก็ใช้เป็นพวกตัวแบบนั้นโดยที่ไม่ต้องเพิ่มสมบัติระยะทางมาก็ได้เนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการจัดเซตขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยเนาะถ้าจังหวะไกลไปสั้นไปอะไรเงี้ยเออมันต้องดูกันอีกทีนึงบางทีผลัดก่อนหน้าเราเป็นตัวที่วิ่งสั้นมากอะไรเงี้ยผลัดต่อไปก็ต้องใช้ตัววิ่งไกลมาต่อระยะหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะดังนั้นพวกตัวจังหวะพื้นฐานหลายตัวที่ผมเอามาใช้เนี่ยก็จะมีคละคละสลับกันไปนะก็จะไม่ได้ใช้แบบสั้นจ๋าหมดทุกตัวทุกจังหวะอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราก็ต้องต่อระยะด้วยเนาะอ่ะโอเคก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผลัดนี้ถึงใช้เป็นมะม่วงนั่นเองนะแล้วก็ขออธิบายนิดนึงก็คือสมบัติเนาะคือตอนผมจัดเซตอ่ะก็ลืมนะฮะลืมไปลืมมาก็เลยกลายเป็นว่ามะพร้าวที่เป็นสมบัติประจำตัวไม่ได้หยิบมาใช้กับผลัดนี้นะก็เลยใช้เป็นพวกฟักทองใช้เป็นพวกเครื่องพิมพ์ดีดใช้เป็นพวกนิยมเล่นใน meta นี้ไปแทนเนาะก็ถ้าเกิดใครที่ จะเล่นเนี่ยก็สามารถสลับสมบัติกับตัวน้องเครปก็ได้นะ เอาเครื่องพิมพ์ดีดหรือเอาฟักทองไปให้น้องเครปใช้ก็ได้นะแล้วก็เอามะพร้าวมาให้ตัวของมะม่วงใช้นะ มันจะได้มี combo นะแต่ว่าถามว่าแต้มน่าจะต่างกันไหมผมว่าน่าจะไม่ค่อยต่างกันเยอะหรอก เพราะว่าสมบัติเซตนี้เท่าที่ผม test มามันก็ให้แต้มท้ายได้อะมันก็ไม่ต่างกันมากขนาดนั้นหรอกนะแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะเออหรือใครจะเล่นตัวอื่นก็ได้นะมันสามารถใช้ได้หมดเลยนะ ผมไปเล่นเอลเดอร์ก็ได้เหมือนกันโอเคเหมือนกันนะคือระยะอาจจะต่างกันนิดนึงแต่ว่าหลักๆไม่ได้สำคัญอะไรมากมายนะขอแค่แบบอ่าได้ระยะประมาณนึงก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่นั่นแหละถ้าสั้นเกินมันก็จะไม่ดีเนาะอันนี้ก็ต้องระวังไว้เนาะโอเคก็เดี๋ยวมะม่วงเนี่ยจะใช้ skill ปิดท้ายได้อีกครั้งหนึ่งพอดีเนาะก็จะต่อระยะไปได้ค่อนข้างโอเคนะก็ด้วยความที่เบรกนี้เนี่ยตัวที่ผมใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตัวจังหวะพื้นฐานส่วนใหญ่เนาะดังนั้นผมเชื่อว่าหลายคนอ่ะน่าจะมีตัวพวกนี้ที่เคยแบบปั้นๆไว้ก็น่าจะหยิบมาใช้หลายตัวแหละดังนั้นเบรกนี้เนี่ยตัว epic ที่เอามาใช้ได้ก็ถือว่ามี choice ให้เลือกค่อนข้างเยอะเนาะไม่ค่อยมีตัวเฉพาะเยอะเท่าไหร่ตัวเฉพาะจริงๆก็จะมีแค่น้องอมยิ้มมาแหละเออแล้วก็ตัวของฉลามที่เป็นตัวล็อกนอกนั้นก็สามารถสับๆเปลี่ยนเปลี่ยนใช้กันได้หมดเลยเนาะอ่ะโอเคก็จบที่ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านสำหรับผลัดนี้เนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันดีกว่านะครับโอเคมาสู่ผลัดที่เจ็ดกันเนาะผมก็จะเล่นเป็นตัวของน้องมะนาวนั่นเองจริงๆผลัดนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นตัวไหนก็ได้เนาะจะใช้เป็นยูนิคอร์นก็ได้จะใช้เป็นเอลเดอร์ก็ได้ยังได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะต้องดูระยะนิดนึงเพราะว่าผลัดนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต่อระยะไปจนถึงช่วงการเข้าด่านสุดท้ายเนาะซึ่งผลัดนี้ก็จะได้ potion อ่าตอนช่วงเข้าด่านพอดีนะก็จะทำให้จังหวะใช้ skill ต่างๆค่อนข้างดีเนาะก็มะนาวเนี่ยยอมรับเลยว่าเล่นทีไรก็แสลงใจทุกที <laughs> เล่นทีไรแสลงใจทุกทีเพราะว่าความจริงคือถ้าผมไม่ลืมอ่ะคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกที่น้องน่าจะได้อวดโฉม skin ใหม่เนาะแต่ว่านั่นแหละด้วยความที่ลืมอ่ะก็ยังคงไอ้นี่อยู่ยังคงวอลแวร์กับ skin super epic อยู่แต่ว่าก็ช่วยไม่ได้จริงๆโนมคนคนมันเศร้าอ่ะเออมันเป็นบาดแผลนะถ้าเกิดหยิบน้องมะนาวเล่นเมื่อไหร่มันก็จะนึกถึงเหตุการณ์นี้ตลอด อนาคตถ้าเกิดหยิบน้องมะนาวมาเล่นเรื่อยๆผมก็คงจะแบบวอลแวร์ไอ้เรื่องเนี้ยอยู่เรื่อยๆนั่นแหละโนมดังนั้นขออภัยด้วยละกันถ้าเกิดทำใครรำคาญนะอ่ะตัดจบไปละกันโนมก็น้องมะนาวเนี่ยจริงๆถ้าเกิดไม่นับเรื่องสัตว์เลี้ยงมันมาเนี่ยน้องก็จังหวะ skill ผลัดแรกเนี่ยถ้าเกิดไปเก็บขวดเลือดถึงปุ๊บมันจะใช้ skill จบได้ค่อนข้างที่จะเป๊ะโนมแล้วพอบวกกับสัตว์เลี้ยงชุบมาเนี่ยมันก็จะทำให้ใช้ skill ปิดท้ายได้แบบเป๊ะอีกพอดีเหมือนกันมันจะใช้ skill แบบค่อนข้างจังหวะดีเลยโนมจากการที่ผลัดแรกเนี่ยใช้ skill ทันโดยที่สัตว์เลี้ยงยังไม่ชุบแล้วบวกสัตว์เลี้ยงชุบมาอีกเนี่ยก็ปิดท้าย skill ได้อีกโนมคือแผนนี้เนี่ยด้วยความที่สัตว์เลี้ยงเขา buff เลือดในการชุบผลัดแรกมานะเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดสิบสองหน่วยโนมมันเลยค่อนข้างจังหวะเป๊ะในการที่เอามาชุบมะนาวผลัดแรกในตรงจังหวะเล่นเบรกประมาณนี้นะถ้าเลือดจังหวะประมาณนี้เบรกนี้เนี่ยมันใช้ skill ได้ค่อนข้างเป๊ะเลยเนาะก็ถือว่าเป็นตัวที่อย่างที่บอกมะนาวเนี่ยถ้าเกิดจังหวะมันดีผมว่ามันหยิบมาเล่นเบรกก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะเพราะว่านั่นแหละสัตว์เลี้ยงมัน buff เรื่องชุบมาด้วยเนาะในผลัดแรกเนาะเจ็ดสิบสองหน่วยนี้ก็เยอะนะตอนแรกมันหกสิบสองหน่วยปะหรือหกสิบแปดหน่วยนี่แหละพอมัน buff ขึ้นมาสี่หน่วยให้ผลัดแรกมันก็ถือว่าแอบดีขึ้นเหมือนกันเนาะ อ่ะก็น้องมะนาวเนี่ยจะมาถึงขวดเลือดพอดีเป๊ะเนาะอย่างที่บอกเป็นเหตุผลว่าทำไมผลัดเมื่อกี้เลยแนะนำให้เล่นตัวที่ดึงระยะได้เยอะหน่อยนะไม่งั้นเนี่ยมะนาวอาจจะมาไม่ถึงขวดเลือดเนาะมะนาวต้องมาถึงขวดเลือดก่อนชุบนะอันนี้สำคัญมากเนาะถ้ามะนาวมาไม่ถึงขวดเลือดก่อนชุบเนี่ยจังหวะจะไม่ดีเท่าไหร่เนาะดังนั้นระวังไว้นิดนึงเนาะอ่ะโอเคก็น้องมะนาวเนี่ยจะใช้ skill ปิดท้ายก่อนที่สัตว์เลี้ยงจะชุบได้พอดีเนาะแล้วก็พอมันล้มลงปุ๊บสัตว์เลี้ยงชุบอีกทีหนึ่งก็จะใช้ skill ปิดท้ายได้เหมือนกันเนาะดังนั้นอันเนี้ยเป็นข้อควรสำคัญสำหรับมะนาวเลยจังหวะการชุบจังหวะการเก็บขวดเลือดถือว่าค่อนข้างสำคัญเนาะดังนั้นจะเอามะนาวมาเล่นเป็นผลัดนี้ให้ดูระยะนิดนึงนะหรือต่อให้ไม่เล่นมะนาวก็ต้องดูระยะนิดนึงเนาะถ้าจะเล่นพวกเอลเดอร์ยูนิคอร์นหรือตัวอื่นๆอะไรเงี้ยก็ต้องดูนิดนึงว่าตัวพวกนั้นมันมาถึงขวดเลือดได้หรือเปล่าเนาะหรืออาจจะเล่นเป็นตัวอื่นที่ระยะสั้นกว่าก็น่าจะพอได้แต่ว่าก็ต้องไปปรับกันอีกทีนึงนะเอออันนี้ก็แล้วแต่จังหวะละกันเนาะอ่ะก็มะนาวเนี่ยใช้ skill ได้ทันพอดีเป๊ะเนาะมันจะหวาดเสียวนิดนึงนะแต่ว่ามันจะทันของมันพอดีเนาะถ้าใครที่กลัวหวาดเสียวหน่อยก็จะยื้อหลุมหรือว่าจะโดดโดดยื้อปิดท้ายหน่อยก็ได้เนาะอ่ะโอเคก็จบที่ห้าเจ็ดแปดเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดสุดท้ายน้องฉลามเชอร์เบตกันดีกว่านะครับโอเคมาสู่ผลัดสุดท้ายกันเนาะก็เป็นผลัดล็อกประจำ Breakout season นี้อย่างน้องหลามนั่นเองเนาะน้องหลามเนี่ยก็จะไม่ได้ potion อะไรเยอะแยะเนาะมันจะได้ potion มาทั้งหมดสองขวดแต่ถามว่าจำเป็นไหมอ่าไม่จำเป็นเนาะเลือดเหลือๆเลยแต่ถ้าเป็นเซต top เนี่ยเขาจะดึงระยะนะซึ่งมันจะดึงระยะพอให้น้องหลามอะไปเก็บขวดเลือดใหญ่วนไปเก็บได้อีกรอบนึงพอดีเนาะมันก็เลยทำให้ถ้าใช้ไข่ชุบอะเขาจะใช้ skill ได้ทันอีกทีนึงแต่ด้วยความที่เราไม่ได้วนไปถึงเนาะ <laughs> คือด้วยความที่เราใช้ปริมาณผลัดก่อนขึ้นผลัดน้องอมยิ้มค่อนข้างจะเยอะกว่าผลัดเซต top นะเพราะว่าถ้าเซต top อย่างที่บอกเขาใช้สามผลัดแต่ว่าเราใช้สี่ผลัดเนาะดังนั้นตัวต่อระยะของน้องหลามเนี่ยมันก็จะน้อยลงแน่นอนน้องหลามก็จะไปเก็บขวดเลือดไม่ถึงนั่นเองก็เลยเป็นผลที่น้องหลามเนี่ยผมก็จะใช้เป็นสามทำแต้มล้วนไปเลยนะก็น้องหลามเนี่ยถ้าเกิดใครที่เซตเล่นจัดไปจัดมาแล้วยังเหลือเครื่องยนต์อยู่เนี่ยจะเอาเครื่องยนต์มาเล่นกับน้องหลามก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ผมเอาเครื่องยนต์ไปเล่นกับอมยิ้มละก็เลยให้น้องหลามใช้เป็นสามทำแต้มไปแทนนะโอเคก็ไม่มีอะไรมากนะน้องหลามก็เลือดเหลือนะจะชนสักทีหนึ่งก็ยังได้เลยนะเลือดเหลือจริงนะดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะหรือใครพลาด potion อะไรเงี้ยก็ได้นะโอเคก็สำหรับผลัด ผลัดนี้เราก็จะมาวิ่งในช่วงด่านท้ายกันแล้วเนาะซึ่งด่านท้ายเนี่ยอย่างที่ผมพูดพูดไปแล้วว่าจุดเด่นของด่านท้ายก็คือมันจะมีเหมือนเป็นก้อนพลังงานให้เก็บเรื่อยๆเนาะซึ่งไอ้ก้อนพลังงานเนี่ยเราต้องคอยเก็บเรื่อยๆนะเพราะว่าจะเห็นว่าฉากหลังเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นไอ้ลูกแก้วลูกแก้วที่มันชาร์จพลังอยู่เนาะซึ่งไอ้การเก็บไอ้ลูกตัวลูกแก้วพลังงานเนี่ยมันจะช่วยลดไอ้ตัวพลังงานที่ชาร์จของไอ้ตัวบอสพื้นหลังลงได้นะมันจะทำให้มันยังไม่ยิงเลเซอร์เนาะซึ่งถ้าจังหวะไหนเราพลาดไปเนี่ยแล้วเกจมันเต็มพอดีปุ๊บเนี่ยมันจะยิงเลเซอร์มาเนาะซึ่งถามว่ามันหลบได้ไหมมันก็หลบได้แหละมันหลบไม่ยากหรอกแต่บางจังหวะมันจังหวะนรกเนี่ยเออด่านมันแบบเราอยู่ในจุดที่โดดไม่ได้เงี้ยต้องสไลด์เงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเราก็ไม่สามารถที่จะโดดเลเซอร์ไอ้ตรงนั้นได้เนาะอันนี้ก็เป็นจังหวะนรกเนาะดังนั้นแนะนำว่าเก็บได้ก็เก็บให้ได้ตลอดดีกว่า เออ มันจะได้ไม่ต้องแบบมีปัญหาห่วงพะวงว่าจังหวะนั้นแบบจะเป็นจังหวะนรกในช่วงด่านที่เราโดดไม่ได้พอดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะโอเค แต่อย่างที่บอกไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราชนได้ทีนึงด้วยซ้ำดูจากเลือดที่เหลือเนาะ อ่ะก็จบปิดท้ายไปเนาะ มาดูกันว่าจะจบเท่าไหร่เนาะ ก็เราใช้สมบัติสาย speed ล้วนนะ เพราะว่ามัน support กับน้องหลามได้ดีสุดแล้วเนาะ อ่ะก็จบที่ แปดร้อยแปดสิบสอง ล้านเนาะ อันนี้คือแต้มจากสัตว์เลี้ยงเด้งมาปิดท้ายทีนึงนะ ถ้าโดดไม่ทันแต้มก็จะจบน้อยกว่านี้หน่อยเนาะ ก็จบสุดทีที่ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบสอง ล้านสำหรับ Breakout รอบนี้เนาะ โอเค ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับ Breakout Easy Build นครใต้สมุทร Sugartier ในรอบนี้เนาะก็ถ้าใครมีข้อแนะนำหรือใครมีข้อสงสัยอะไรเนี่ย ก็สามารถ comment บอกไปได้เนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้เนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย